ตั้งชื่อโฮมสเตย์ยังไงดีนะคะ วันนี้ครูเมย์เอาเคล็ดลับการตั้งชื่อมาให้ แต่ขั้นตอนการตั้งชื่อนะคะ คุณ list ออกมาก่อนว่าคุณชอบชื่ออะไร แล้วมันเกี่ยวโยงยังไงกับคุณ หรือว่ากับ ชุมชนนะคะ คุณ list ออกมาก่อนประมาณ 5 ชื่อ 10 ชื่อก็ได้แล้วแต่คุณนะคะ เวลาที่คุณ list ออกมาแล้วอ่ะ คุณจะต้องนะคะรู้ที่มาของชื่อว่าทำไมคุณถึงอยากให้ชื่อนี้นะคะ เพราะเวลาที่ลูกค้าถาม คุณก็จะได้ตอบได้ว่ามันมี story ยังไงนะคะ บางที่เขาก็จะตั้งแบบ หลับดีโฮมสเตย์ตูบนาโฮมสเตย์ลอฟบัวโฮมสเตย์ นาดีโฮมสเตย์ แต่สิ่งหนึ่งนะคะในการที่จะ ตั้งชื่อโฮมสเตย์ได้นะคะ คุณจะต้องไปให้ อบต.เขาดูก่อนว่าชื่อที่คุณตั้งอ่ะมันตรงกับที่อื่นหรือเปล่า บางที่เขาจดลิขสิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้ว คุณจะไม่สามารถไปตั้งซ้ำกับเขาได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตูบนาโฮมสเตย์นะคะ วันนี้ไม่มีใครสามารถใช้คำว่าตูบนาได้ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว คุณจะต้องถ้าคุณจะตั้งเป็นตูบนา คุณจะต้องเป็นตูบตาจัน ตูบตาดี ตูบนางดำ หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่คำว่าตูบนานะคะคำว่าตูบนามันมาควบกันไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทางเราจดลิขสิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณตั้งชื่อนะคะ list ชื่อที่ คุณชอบออกมาก่อน เอาที่สั้นและก็ชับที่สุด ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้จำได้นะคะ ลูกค้าจะได้จำได้ง่ายๆนะ และก็พอได้ชื่อมาคุณก็ไปดำเนินเรื่องที่อบต.นะคะ ให้เขาดูให้ว่า ชื่อของคุณ ที่คุณอยากตั้งอ่ะมันซ้ำกับคนอื่นหรือเปล่า ถ้ามันซ้ำคุณก็จะได้เปลี่ยนได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งไปตั้งชื่อเองโดยที่แบบยังไม่ได้ผ่านกระบวนการของ ทางอบต.เขามาตรวจสอบนะคะ ทีนี้เคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งเมื่อคุณได้ชื่อโฮมสเตย์แล้ว ถ้าคุณอยากจะทำร้านกาแฟ คุณอยากให้ชื่อโฮมสเตย์กับร้านกาแฟมันคล้องจองกัน คุณก็ตั้งชื่อร้านกาแฟแล้วก็จดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ค่าลิขสิทธิ์ค่าจดทะเบียนมันไม่แพงประมาณ20-30 บาทนี่แหละ ถ้าคุณมีจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าจ่ายต่อปีนะคะ ต่อปีนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งนี้ที่คุณจะต้อง ไปตรวจสอบกับอบต.นะคะ โอเคนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูเมย์ด้วยนะคะ โอเคนะคะ เรามาเจอกันค่ะ